รู้หรือไม่ว่า Canva สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด เช่น อันนี้สมมุติว่าเราเคยออกแบบปกหนังสือ ทำภาพโพสต์ Instagram โลโก้ต่างๆ มันก็จะขึ้นมาให้คุณให้กับเราตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ทำ PowerPoint หรือว่านำเสนอผลงานต่างๆ เป็นสไลด์ present แบบอัตโนมัติ หรือว่าเราสามารถคลิกคลิกคลิกเหมือนอย่าง PowerPoint ได้เลยนะคะ สามารถโหลดแล้วเอาไปติดตั้งบน PowerPoint ได้เลยนะคะทำเกี่ยวกับโพสต์ภาพต่างๆ บนโซเชียล เช่น คลิกเข้าไปดูนะคะ เช่นโพสต์ลง Instagram แก้ไขภาพทั่วไป หรือว่าโพสต์ลง Facebook โพสต์ลง Story Instagram หรืออื่นๆ อีกมากมาย เช่นปกเฟซหรือว่า WhatsApp ต่างๆ รวมถึงทำวิดีโอ TikTok ได้ด้วย นอกจากนี้ยังสามารถทำวิดีโอแบบเป็นวิดีโอสคริปต์สั้นๆ เล็กๆ น้อยๆ ให้เราได้เข้าไปเอาไปอัปโหลดบน โซเชียลต่างๆ ได้เก๋ๆ ลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็มีทั้งแนววิดีโอบนแบบโฆษณาแนวตั้ง หรือว่า slideshow เป็นแนวสายวิดีโอวิดีโอโฆษณาบน YouTube ก็ยังได้เลย รวมถึงภาพตัดแปะทั่วไปนะคะ ลองคลิกเข้าไปดูกันได้ นอกจากนี้เราสามารถทำภาพสื่อสิ่งพิมพ์ได้ด้วย เช่น เป็นนามบัตร เป็นสติกเกอร์วงกลมนะคะ เป็นโปสการ์ด เป็นใบปลิว หรือแม้กระทั่งบัตรการ์ดเชิญต่างๆ หรือว่าเป็น mock up พวก เป็น paint ลงบนแก้ว เป็นจะทำเป็นสติกเกอร์แล้ว paint ลงบนแก้วเนี่ย อยากจะดูว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าออกแบบแบบนี้แล้ว วางบนแก้ว วางบนกระดาษลัง หรือว่าเป็นปกหนังสือเนี่ย มันจะออกมาเป็นแนวไหนนะคะ ก็สามารถดีไซน์ได้ด้วย นอกจากนี้ค่ะ เรายังสามารถออกแบบเป็น ใช้สำหรับการทำโฆษณาทำการตลาดนะคะ ได้เหมือนกันอย่างเช่นพวกโปสเตอร์โลโก้ใบปลิวนามบัตรนะคะ แล้วก็ทำแบนเนอร์ทำฉลากทำโฆษณาบน Facebook นะคะ หรือว่าบัตรคูปองกำนัลต่างๆ อะไรอย่างนี้ gift voucher นะคะ พวกอะไรอะส่วนหัวของเขาเรียกว่าเป็น head เป็นปกอะไรต่างๆนะคะ ได้หมดเลยนอกจากนี้ค่ะยังถูกใจสำหรับหนุ่มสาวชาวออฟฟิศนะคะ เพราะว่าเราสามารถทำเอกสารต่างๆ เช่นเรซูเม่ประวัติย่อ หรือว่าการนำเสนอบนกระดาษ A4 บนรายงาน หรือว่าแม้กระทั่งปกรายงานทำใบแจ้งหนี้รายการตรวจสอบต่างๆ หรือแม้กระทั่งบันทึกทั่วไปก็สามารถทำได้ค่ะ และถ้าเกิดใครอยากรู้เพิ่มเติมว่าเอ้ยมีอะไรอีกไหมที่ Canva มันสามารถทำได้ให้คุณกด 3 จุดนี้เข้าไปเลยเห็นไหมคะสามารถทำอินโฟกราฟิกได้ด้วยก็คือเหมือนเป็นลักษณะเป็นภาพเสมือนจริงอะไรเงี้ยเป็นแนวการ์ตูนลายเส้นต่างๆ เป็นอินโฟกราฟิกนะคะ หรือว่าภาพตัดปะทั่วไป เป็น wallpaper desktop ก็ได้เป็น graphic design ทั่วๆไป หรือแม้กระทั่งเหมือนที่เรารู้กันคือปกหนังสือนะคะหรือว่าเป็นพวก mind map ต่างๆ ปกนิตยสาร แม้กระทั่งการดีไซน์เว็บไซต์ก่อนที่จะลงมือทำจริงก็สามารถออกแบบได้ด้วย Canva นะคะ หรือแม้กระทั่งปฏิทินค่ะ วันนี้เราอัดคลิปวันที่ 28 กันยายน อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ปีใหม่จะเริ่มแล้ว เราเริ่มลงมือออกแบบปฏิทินตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ หรือถ้าเกิดอยากรู้ว่าวิธีทำต่างๆเนี่ยเขาทำกันยังไง สามารถกดติดตามได้ที่ใต้คลิป หรือเข้าไปดูได้ที่หน้าช่องนะคะ จะมีที่ครูหญ้าทำไว้ให้นะคะ เป็นคอร์สเกี่ยวกับการสอนใช้ Canva เลยก็คือคอร์ส Canva ตรงนี้นะ สามารถดูคลิปอื่นๆได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลงเรื่อยๆตรงนี้นะคะ ฝากกดติดตามหน้าช่องไว้ด้วยกันละกันนะคะ